<laughs> Puppy มี vlog ไหมคะเอ่อเดี๋ยวต้องรอดูครับผม ใช่ เดี๋ยวต้องรอดู <laughs> 大家啊，你想我吗？姐姐，你想我吗？ครับโอ้ย감사합니다 누나 อืม no โอเค可以我不可以我不喜欢你คิดถึงมากคิดถึงเหมือนกัน นั่นแหละครับทุกคนก็เดี๋ยว เจมส์ไปแล้วนะ ทุกคนช่างซือเจียนเจอกันครั้งหน้านะครับ See you next time เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อนละไม่ไหวแล้ว ฉันต้องการนอน我很困 <laughs> นี่พูดกับที่ทีมงานบ่อยมาก นี่คุณมาแบบคุณง่วงไหม ทุกคนบอกว่า ปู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 วอปูขึ้น ส่วนเจก็บอกว่า วอขึ้นคุณนะ <laughs> ฉันนึก แต่ฉันง่วงมากเลยนะอ่ะโอเค ทุกคนเดี๋ยวขอไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันนะ ทุกคนฉันจะโยโอยาสุมิเดไซงูงอนหวานอัน good night ฝันดีนะครับ miss you all บ๊ายบาย